กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะวันนี้เรามาเจอกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาเจอในเกมอะไรเนี่ย กัปตันกับค่าหัวของกัปตันนะ ก็เกมโจรสลัดนั่นแหละนะก็เรียกง่ายๆวันนี้ ต้นทุนเราหนาหน่อยนะ 5,000 กว่าบาทเลยนะก็ขอเบ็ดร้อยไปเลยอย่าไปหยองพี่น้องมีทุนมา 5,900 นะ ยาวๆไป ขอเบ็ดร้อยไปเลยเออ โอ้โห scatter โอ้โหขอเปิดโบนิดนึงนะเอามา เฮ้ยช่าโอ้โห เออ เอา เอาเอ้ยนี่เป็นไงหุยา10หมุนไปดิครับหุยา ยาวๆไปดิเอ้ย600แล้ว เคต่อเออ หลอกแรกก็1,300แล้ว อ้าวเว้ยเอา เอ้ยอย่างเงียบดิวะ 1,300ทีเดียวอย่างเงียบดิเพื่อน ฮัลโหลเออ โอ้โห ฮัลโหลมาเค เอ้ย ได้ปะเนี่ยโอ้โหเงียบเลย หมุนสุดท้ายเรียบร้อย 1,600มันทำให้ตื่นเต้นกับหมุนแรกแค่นั้นเองอ่ะ 6,000ละ เชิบ ยาวๆไปครับ เอาเฮ้ยยังได้ไหล เอายังไงอะ ยังไงอะยังไงอะเออ ยังไงอะเคต่อคิวต่อเอา ยังไงล่ะยังไงล่ะ5,000โอ้โหยังไงล่ะ โอ้โห พาละคังช่วยกล้วยทอด2ถุง โอ้โห5,900โอ้โห12,000แล้ว โคตรเฟี้ยวอ่ะ เกมเนี้ยแม่งโอ้โห1,000โอ้โห เฟี้ยวเกิน ยังได้ต่อไหม เอายังได้ต่ออีก500ยังไงต่อได้เอต่ออยู่แล้วอย่างเงี้ยเออ750มาโอ้โหโคตรเด็ดอะเกมเนี้ยครับผมรีบตามมาเลยนะรีบตามมาเลยนะ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
เกมกัปตันของเราเนี่ย มาได้คิวต่อ มาโอ้โห 2,500
กูนึกว่าเจ๋ง
โอ้โห โอ้โห วันนี้มาปล้นเนี่ยวันนี้มาปล้น 16,000แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้กับเอ้ย700โอ้ย เอามา อ๋อ150ฮึบ โอ้โหเงียบเลยนี่ ให้มันได้อย่างงี้สิลูก10หมุนก็เป็น100มาอย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะไม่เอานะ อย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะเอโอ้โหเอไม่ลงวะ มา เอ้ยโอ้โห200วายต่อเอา300เคต่อเอาคูณ9โอ้ย690 5หมุน โอ้ย เอาเคไว้ เอาอุ้ย500 1,500แล้วตอนนี้เรา วายเยอะๆมาอย่างนี้โอ้โหเฮ้ยหมุนสุดท้ายยังไง เรียบร้อย1,875 บาทนะครับ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
ผมก็นะพอแล้วโอ้โห บวกมาตั้ง10,000แล้วก็โอเคแล้วแหละก็ ถ้าชอบก็มาตามกันได้นะเกมนี้ก็ไหลดีคูณเรื่อยๆนะ ก็นั่นแหละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ผมไม่ยิงนะ <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบก็ลิงก์อยู่ปักหมุดนะจ๊ะลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า